สวัสดีค่ะมื้อนี้สิเฮ็ด ไอ้ของหวานกล้วยเด้อค่ะเด้อ เนี่ย กล้วยน้ำเด้อค่ะ สากข้างหลังกับของแท้เด้อค่ะ สากก็คือเสือเด้อค่ะ แล้วก็ ปอกก่อนเด้อค่ะ เสน้ำเกลือเด้อค่ะ กินของหวานเพื่อมันได้หวานเด้
ต่อพ่อไม่ดื้อ
อยากกินเห็ดกับบ่มีหน้าเห็ดแล้วไปเฮ็ดงานมามันก็ค่ำมืด มากินของหวานนำกันเด้อ
กินดี
ของหวานกล้วยเด้อค่ะ
ๆเดี๋ยวพ่อไม่กินอีกนะ เขาดื้อนะพ่อไม่กินอีกนะ
เฮ็ดไปวัดนำเด้ ไปมื้ออื่นวันพระ
กินดีๆนะ พ่อไม่กินอีกนะ พ่อไม่ไปด้วย ถ้ากินไม่ดีนะ
ต้มน้ำให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วนะ โอ้มีดก็ได้ กล้วยกับกล้วยอยู่สวนเฮานี่แหละบ่ได้ซื้อเพิ่นดอก ซื้อกับแพงเด้อกล้วยซุมื้อนี่นะ นี่กล้วยปลูกเอง อยู่สวนยางเฮานี่แหละปลูกผสมกับสวนยางนี่แหละกล้วยก็ได้
กาแฟไปไหนกาแฟ
ของแท้เด้อพี่น้องซากจ้ะ ซากหลังนี่ของแท้เด้อเนี่ย ซากแท้เด้อซาก ซากแบ่งไป กล้วยก็งามงาม กินกล้วยแหละมีวิตามิน
แกกินเลยแกกินเลย
เก็บให้ยายไปวัด ยายจะไปวัดพรุ่งนี้
เป็นให้หมา หมากิน
อื่นเป็นวันพระ
โอ้โหพ่อนั่น
เป็นวันพระใหญ่เด้อ
เป็นพ่อนั่นน่ะ ทำดีทำดี
พอบ่เนี่ยนี่จะเอาอีกเด้อครั้งแรกนะจ้ะ ต้มให้ ต้มให้อันมันบ่ให้มันฝาดเด้อค่ะเด้อ ครั้งแรก ต้มก่อนต้มน้ำก่อน และเอาอัน กล้วยใส่ บ่ให้มันฝาดค่ะ แล้วก็คนนะคะ
คอย
เอาหม้อก่อน อันนี้ตักเอาตองปลาแดกนี่แหละ ขยับออกไปขยับออกไป วันนี้ก็เอา ต้มอร่อยดีหัวกะทิ 100% กะทิสาเกาะเด้อ ของแท้เด้อค่ะเด้อบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ใส่แล้วเด้อค่ะวันนี้
ใส่อีหยังกะแซ่บหัวกะทิพี่น้อง
เบิ่งนึงหม้อน่ะกว่าหม้อฟดลงๆกว่า เป็นตาแซ่บบ่หอม หอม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 
ตั้งไว้เนี่ย ตั้งไว้ครับ
สาวพ่อนะบอกว่าบอกพี่มา
นี่กะทิแท้พี่น้อง
นี่ค่ะ
ใส่2อันนะคะพี่น้อง
ส่งกล้อง ส่งกล้องค่ะ
นี่กำลังต้มน้ำกะทิ ฮู้บ่พี่น้องเฮาสิเฮ็ดเมนูอีหยังฮู้จักไป
ของหวาน
ของหวานอะไรรู้จักหรือยัง ต่อไปขั้นต
มีกล้วย ให้น้ำเดือด
อนแรกอะให้น้ำเดือดก่อนพี่น้องให้น้ำกะทิเดือด
เดี๋ยวจะเอากล้วยใส่
แล้วขั้นตอนที่2คือเอา
กล้วยลงไป
กล้วยลงไปค่ะเป็นกล้วยน้ำว้า จากไร่ของเราเองค่ะพี่น้อง
ปลูกเองค่ะ
ไร่ของเราสิมีปลายาง มีกล้วย มี
นี่ ต้นข่าตะไคร้
แต่กี้พี่น้องแต่กี้
มีต้น
ข่อยแต่กี้มันสิมีต้นลำไยส่งออกจากนอกประเทศพี่น้อง ส่งออกประเทศลาว พี่น้องบ่เคยได้ยินนี่เนาะ ส่งออกประเทศนอกพุ่นเด้อแต่กี้น่ะพี่น้อง ส่งข่อยเรียนจนจบพี่น้องลำไยนี่นะแต่เดี๋ยวนี้ตัดถิ้มแล้วมาเป็นป่ายางพี่น้อง
กับกล้วยนะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งมื้ออื่นเช้า
มีส่วนมีไอ้ตะไคร้มี
เดี๋ยวนี้เป็นป่ายางแล้ว
ข่า
ต่อไปก็ให้มันเดือดก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราสิ มาเอากล้วยลงใส่
อันนั้นก็จะเอาน้ำใส่เอาน้ำเพิ่มใส่ น้ำฟดแล้วเนี่ย เทใส่น้ำตาลก่อน หวาน มักหวานก็ใส่หลายเด้อบ่มักหวานก็ต้องใส่หลาย แล้วก็คนกัน อยากกินของหวานก็เลยเฮ็ดของหวานกล้วย จะได้ไปทำบุญด้วย รอให้น้ำเดือดก่อน
เบิ่งเพิ่นยืนค้ำแอว
รอให้น้ำเดือด น้ำสิเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วเด้อค่ะ มาเบิ่ง เทใส่เลยเด้อ เดือดแล้ว เดือดแล้ว ดูเดี๋ยวนี้หน้าตามันนะ เป็นอย่างนี้เลย ของหวานกล้วย กล้วยน้ำว้า นี่ค่ะพี่น้อง มาชิมมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บนำกันเด้อ แซ่บเด้อ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด้อหน้าตาของหวานกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นจังซี่แหละจ้า กล้วยน้ำว้า ของหวานกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่เลยจ้า มา มากินนำกันเด้อ มาชิมมากินนำกัน หวานๆ เมื่อยกะเซาเด้อจ้า กินของหวานนะ เฮ็ดงานเมื่อยๆ มานะ มากินของหวาน ของหวานกล้วย เมื่อยกะเซา ถ้าเมื่อยก็ได้ ตักออกจากหม้อ นี่เด้อจ้า กล้วยน้ำหวานจ้า กล้วยน้ำว้าของหวาน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ด้วยค่ะเด้อ ติดตามต่อไปด้วยจ้าเด้อ จะได้ทำคลิปใหม่จ้า ของหวานต่อไปจะได้ลงบักอึเลยจ้าเด้อ ฟักทองค่ะ